ดีนะครับ FC นะครับเนาะ
ไปสิครับ
ก็เข้าสู่ช่องแดงชาแนลนะครับโอ้วันนี้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์กันนะครับเนาะ
โทรมายี่ห้ายี่สิบสาย ครับสองห้าศูนย์เบอร์ใคร
ร้านที่เท่าไหร่แล้วอะ
อืม
ร้านที่เจ็ดแล้วนะคะค่ำมืดเลยนะคะ
ใช่ครับ มีหมดเก้าล้านครับ วันนี้
ทั้งหมดเก้า
หมดไปแล้วเจ็ดล้าน
อันนี้หมดแล้วเหมาแล้ว แล้วก็มีออเดอร์
อืม
ฮัลโหลครับ
อาทิตย์หน้าเริ่มแต่เริ่มแต่สิบโมง
เอาเร็วกว่านี้
FC
เลยเด้อ
หืม
ครับโทรไหมเลยครับ สนใจตัวไหนโทรไหมเลยครับเดี๋ยวผมจะแฝงดูอย่างนี้เลยดี
ตลาด
ขายงานด้วยโอ้
กว่า ครับแฝงดูอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่า
อ๋อ
ให้ดูดาว
ค่ะ จะได้เห็น
โอ้โฮ
มันจะได้เห็นชัด FC ครับโทรไหมเลยครับผมพร้อมที่จะ
แค่สั่งก็ทำเลยพี่น้องไว้พรุ่งนี้นะครับเอากี่ตัว
เอ้า
ฮะ
สั่ง
รับ
ไปไหน
มาเลย
สายครับ FC ครับ
มา
ผมก็อยู่นี่แหละ
ปล่อยกล้องไลฟ์ส้ด
โอ ย
มองไม่เห็นผมเพิ่งปรากฏตัว
อ่ะ
ผมเพิ่งปรากฏตัว
ผมว่าเอ้า
เอาพี่แดงหาย
ผม ผมมาถึงบันไดบ้านหายไปไหนอ่ะ
อืม ฮะ บันไดบ้านหาย
เออ
ป้าแดง
เออมาถึงบันได
บันไดบ้าน
ฮัลโหล
บ้าน
หาย
ครับสวัสดีครับ
ฮะ
ยังอยู่ด้วยป้าแด่ง
ยังอยู
ครับแม่
โอ้โฮ
ยัง
นึกว่าไป
นี่นะเหรอ
อยู่
แล้วไปสิ
ใช่
ห้าสิบสองท่านนะคะ
เห็นอยู่
นึกว่าไปดีแล้ว
อ๋อยังไปไม่ดี
อยากได้กระโปรงเหรอแม่กระโปรงประวังกระโปรงกระโปรง
เออทางลำบาก
นึกว่าไป
ประวัง
เออเหรอ
สามวันแต่ไม่เห็นพี่แดงแล้วยังเห็นหน้าอยู่เนาะ
อ๋อ
ของยายหวังนะคะ
โอ้โฮยังอยู่ยังอยู่
กระโปรงที่จะขอได้ไหมครับ
เปล่าทำไมกระโปรงเอวยืดค่ะใส่ได้อ้วนผอมใส่ได้หมดเอวยืด
โอ้โฮ
เป็น free size ครับ
มีไซส์
นี่นะครับ FC นะครับเนาะ
ราคาครับ
พูดนะคะ เดี๋ยวเอา
สองร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะขาย
ใกล้ๆกัน
250 บาทรวมส่งครับ
ถูก
ขายถูกๆครับแม่
อา
ถูกวันนี้โปรพิเศษค่ะสองร้อยห้าสิบ
ช่วงโปรนะครับวันนี้ โอ้โฮ
สีสีครามหนึ่งตัวแม่ ครับแม่
โอ้โฮ ต้องมีไฟสว่างกว่านี้สักหน่อยเนาะ
โอ้ยนี่อาทิตย์แรกไง
คามหนึ่งตัวครับแม่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะพร้อม พร้อมกว่านี้
จะพร้อมกว่านี้เนาะ
ป้าหวังมาอยู่ใกล้ๆครับ
เออ
อา
มันจะเดินห่าจะเข้าจะบ้านลุงนั่นแหละ
โอ้โฮ
เดินเข้ามากล้อง
อ่าเจ๊หวัง
นี่นะคะ
เออมันจะได้เห็น
ชุดชุดผ้า
เออ
ชัดๆหน่อยนะ
ขาวม้ามีของเด็กไหม
ตัดให้ได้จ้ะ
ตัดให้ได้นะคะโทร
นี่ครับแม่
อ๋อตัดให้ได้
โทรตามเบอร์ได้
ติดตามนี้ครับแม่
โอ้โฮ
เลยนะคะ สั่งได้เลย
ใช่โทรตามเบอร์สั่งได้เลยตัดให้ได้
อันนี้
ตัดให้ได้
เด็กอายุ
แม่
อันนี้ยิ่งกว่าห้างอีกนะเนี่ยเนาะมีทุกอย่าง
เท่าไหร่ เพราะว่าเคยตัดให้แล้วสามชุดส่งให้แล้วลูกค้า
แม่เอาสีอะไรครับแม่
นะครับเนาะ FC โอ้โฮ อา
สีครามตัวนี้
สีกามตัวหนึ่งแล้วก็เอาเอาสีอะไรครับขอดาวสองตัว
อันนี้ก็ ยาที่ฟันนะครับเนาะ Jane Herb นี่นะครับบอกสั่งได้เลยนะครับนี่
นี่ครับแม่ถืออยู่ครับน้ำเงินนะครับ
เบอร์โทรก็นี่เลยนะครับนี่นะ
แม่ดูช่องไหนเนี่ย
อะ
อ่าแม่ไอ้ปลายตรงนั้นมานี้
เออหันไปทางเออ
อ่า
เออ อา
อ่ะพี่แดงเข้ามาใกล้
โอ้โฮ
อ่านี่ระวังไปไปไป
ไปเอาใกล้ๆ
ลงมา
ไปเอาใกล้ๆเหรอ
เบอร์โทรเบอร์โทร
เอาใกล้ๆหน่อย
เอาใกล้ๆอะไรนี่เขาขายเสื้อผ้ากัน
อ่า เอา
ครับ
ซูมเข้าไป
อ่าเราต้องนี่ต้องเอานี้มาวางนี่ โอ้โฮ มัน
เดี๋ยว
ห้าสี่สอง
มันมองไม่เห็นเลยเนี่ย
มันยังไม่ถึงแล้วก็
นะ
ห้าสองห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ค่อยยกเข้าไป
อ๋อ
ขอบคุณมากครับแม่ครับขอบคุณมากครับแม่
อ๋อไล่เป็นคิว
เออ
อ๋อ
อันนี้ก็ยกเข้าไป
ๆ อันนี้มาบวยไง
อ๋อมาบ๊วยเนาะ
อันนี้ อันนี้ร้านที่ร้านที่เจ็ดนะคะยังเหลืออีก
ครับ ครับสองผืนนะครับแม่ครับ
อื้อฮือ เป็นไง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่เลี้ยงวัวอยู่
เรียบร้อยแล้วครับแม่ครับขอบคุณมากครับแม่ครับ
อ๋อมัวแต่เลี้ยงวัวเอาวัวมาขายก็ได้นะที่นี่เนาะ
เอาวัวมาขายกันเลย
เออ ไม่ว่ากันเนาะ
โอ้ย ไม่ไม่ถ้า
ตัวไหนอ่ะ
ถ้าสมมติเราใส่ถุงเลยหิ้วมาง่ายๆผมเอามาแล้ว
ฮะ อาอ๋อเอามาทีละขาก็ได้เนาะ
ตัวไหน
เออ เออ นะ เอามาทีละขา
ไปนะคะ
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
เอาวัวมาขาย
ใช่ ได้เลย
เออ
อา
คือตัวนี้
พี่แดงจะขายทีละขาแล้ววัวเรา
อ้าวเอาตัวนี้ตัวนั้นออกมา
อืม
ไม่ได้เขียว
อื้อฮือ
อ่ะโอเคแม่ โอเคแม่ครับครับแม่เปลี่ยนแล้วครับ ครับแม่แค่นี้นะครับ แม่สายชนวาชนแล้วแม่
ตรงนี้ของเรา
ครับครับ
อา
จะตั้งเอาคลิปของเราตรงนี้
โอ้โฮนี่มันต้องกลางวันเสียหน่อยเนาะ
เพราะ เพราะเวลาเรากด
อืม
ฮัลโหลครับ
มันครั้งแรกกันไม่รู้ว่า
นี่นะอ๋อ
ฮัล
เออคน
นี่
โหลครับ
ผม
จะสนใจมากมาย
เวลา
ผมรู้ตัวเมื่อตอน
ขนาดนี้ไง
เหรอ
สี่โมงกว่าแล้ว
ครับ
โอ้โฮ เพิ่งรู้สึกตัว
มาถึงห้าโมงกว่า
ก็สายไปแล้ว
เออมาถึงก็
นะ
โอ้
ห้าโมงกว่าแล้ว
เออเหรอ
ใช่
โอ้โ
รู้
โปรง
ฮ
ที่ไหน
สองสิบบาทครับมีตัวไหนบ้าง
เดี๋ยวรอบหน้าเราก็จะตั้ง
ได้ประมาณตี
ตั้งหลักใหม่
2 อะเนาะ
เอาเงินมาใส่แล้วสอง
เออ
ค่อยเลิก
ไม่ค่อยเลย
เออ
เอาเงินมาใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ
มีของใครอีก
ไปซื้อควาย
โอ้โฮ
มีมี
มาแล้ว
เอาเอาเอาร้านละครึ่งชั่วโมงไง
มีของสองตัวเหรอเหลือสองตัวเหรอ
ร้านละครึ่งชั่วโมง อื้อ
มีอีกไหม
ในร้านมีอีกไหม
ฮือ อะนี่นะครับ FC
แม่เอาสีอะไรครับ เลือกนี้เลือกส้มๆนะครับ แม่
โอ้โฮ
ส้ม
ตอนเนี้ยมันมีอยู่ที่ผมถือเนี่ยแม่แล้วก็ที่ประว่างโอ้นี่ไงส้มๆแม่
นี่ไงนี่ไง
โอ
ส้มส้ม
โอ้ส้
้
ส้ม
มปี๊ดเลย
นี่นะส้ม
ใช่ใช่ส้มเชื่องดูอ้าวระวังติด
เอาแกะดิมามาฮะลูกมันจะไปแล้วไปอ่าแม่นี่ไหมแม่
อ่าถูกต้องน้องเจมส์นะคะ
อันนี้ใช่ไหมแม่
อา
ไว้ทอดกลับเอาเรื่องไปเลือกเลย
อา กล้วยทอด
แม่
สาวปานอานนะคะ
ค่ะ
โอเคเบอร์โทรแม่
อานี่นะครับ FC
ชนกันนะคะ
อ่ะ
เออไว้ช่วยกันทำมาหากิน
ตะวันตะวัน
ศูนย์อะไรครับ
ช่วยช่วยช่วยกันทำมาหากิน
ช่วยกันทำมาหากิน
อืมช่วยกันทำมาหากินนะครับเนาะ
ศูนย์แปดศูนย์
ต้องช่วย
โอ้โฮ นี่ก็จัดให้นะครับ โปรวันนี้โปรพิเศษทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เออจบโปร
เนาะ
สองสามสี่ห้าหก
โปรพิเศษ โปรพิเศษเพราะช่วยกันขายหลายคน
เออโปรพิเศษใช่
สีอะไร
โอ้โฮ อย่างงี้เนี่ยมันสนุก
ส้ม
นี่
ครับแม่ขอบคุณมากครับแม่
ใช่ไหม
ไม่มันเราเราเห็นความสามัคคี
ครับ
อ๋อ ใช่ไหมเราจะจัดตรงนี้ให้ใหญ่
ความรักกัน
ครับ
กว่านี้อีก
เออ
ต้องตามออ
นะ
ใช่
ใช่จะมีทุก
เดอร์นะอยากให้ออเดอร์
อา
นัดเราก็จะมาทุกนัด
ต่อไปต้อง
อ๋อมาทุกนัด
เสาร์ก็มีอาทิตย์
ต่อ
เลยเหรอ?
นี่ต่อต่อไปได้ได้ไลฟ์สดขายเขียดกันบ้างไง
ก็มีจะมา ไวมาก สีส้ม
โอ้ ขายเขียดเลยเหรอโอ้
ขายเกต
เดี๋ยวผมจะไปจับมาอยู่นะเนี่ยนะ
นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าก็มีออฟ
FC ครับโทรมาได้เลยครับดีครับนะครับมีหลายแบบระหว่างเอาไปไหนอีกแล้ว
ฮะโอ้โฮ ใช่ไหม อา
หมด
นี่
แม่ค้าพา
แล้ว
ขนาด
คุณนาทีเป็นเลี้ยงเลยนะพรุ่งนี้นะ
มันต้องไฟสว่างกว่านี้ใช่ไหม
FC ครับกางเกงกระโปรงครับเหลือสอง
มันจะดูดีกว่า
ใช่ใช่
ตัว
เออดูคึกคัก
เฮ้ยไม่สองไม่สองช่วยประหวัง
อ่าถือสีอะไร
อานี่นะครับ
หน่อยนะคะอะไร
สีอะไรเอามาถือเร็ว
อื้อฮือ
มีหลายสีอยู่
ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับ
โอ้โฮ จับไม่ทันเลยคิดดูสิ
ใช่จ้ะ
รวมส่ง
เออ
โปรโมชั่นรวม
เลยนะคะสองร้อยห้าสิบ
รวมส่ง
ส่งเลยจ้ะ
เย็บไม่ทันน่ะ เอาพูดง่ายๆนะโอ้โฮเออ
ระหว่างต้องถืออย่างนี้ถือแยกๆหน่อย ให้เขาเห็นสีหน่อย
ถือแยกๆ
เออ
ถือแยก
ลุงลุงลุงเข้าไปถือช่วยไหม
ๆหน่อย เอาห้อย ห้อยหู ห้อย ห้อยหู ห้อยอะไรไปก็ได้นะ
ไม่งั้นน่ะ ต้องเอานี้ออกก่อน แล้วก็ขายขายเสื้อก่อน
โน่
เออ
ขายเป็น ไม่ไม่อันนี้เอาออกไปแล้วก็เอากระโปรงต่อเลย
อืม อันนี้หลบไป
ได้
เพราะว่านี่ก็ขายไปแล้ว
อันนี้หลบไปอา
อันนี้อันนี้กระโปรง
ได้
แล้วอันนี้
มา
เพราะว่าของประหวังเยอะ
ขายกระโปรงต่อเลยอ่ะ
อา
กระโปรง
เอากระโปรง
อา
สองร้อยห้าสิบบาท
ว่างั้นเอากระโปรงก่อนเนาะ
อาจัดไป
กระโปรงก่อน
กระโปรง อืมกระโปรง
อา
นี่ครับสีตามนี้เลย
โอเคนะคะสีตามนี้เลยนะคะราคา
อา
กระโปรงมาแม่มา
ถูกมากเลย
เริ่ม
อืม
นะคะ
เริ่มต้น
เอาสีอะไรเลือกเข้ามา
เริ่มต้นที่ 50 บาทก่อน
ใช่โปรงเลยสองร้อย
นี่
อา
ห้าสิบรวม
ครับ
สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งค่ะ
ส่งสองร้อยห้าสิบนะคะ พร้อม
อื้อ
อ่ะโทรมาโทรมา
ส่งนะ
ฮือ
ค่ะ
คะเชื่อเจ๊เลยละจ้ะเห็นแล้วเห็นแล้วค่ะครบแล้วค่ะ
มามาดูกล้องเลยครบผมไหม
ครบแล้วอื้อฮือ
อ่ามีไลน์มาก็มี ให้โทรมานะครับ ให้โทรมานะครับ โทรมาตอนนี้เลยครับพร้อมรับสายนะครับ ตอนนี้ออเดอร์เข้ามาโทรเข้ามาเลยครับนะครับ เบอร์โทรนะครับ
อานี่นะครับโอ้โฮ
มีใครโทรเข้ามาวะ
เสื้อสีส้มอกเท่าไหร่
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาดูมือครับ
เอากระโปรงก่อนนะคะตอนนี้
เสื้อ
ฮัลโหลครับ
เสื้อตัวไหน
โอ้โฮ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับคุณแม่
คือ อ่า
ผ้าขาวม้าเหรอ
ครับครับ
โอเปอเรเตอร์เนี่ยมันมีน้อยไป มันต้องมีสัก
เออ
4-5 สายใช่ไหม อา
ไม่มาเข้าเข้าไลน์เข้าอะไรมันจะดีกว่า
เสื้อเข้ามาตัวนี้
แล้วตอบกลับ
อืม ไม่
ไม่มีโอเปอเรเตอร์
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่มันต้องมีคนรับสาย คน
โป้งนะกับโป้งนะนั่นนั่นนั่น
present ก็ present ไป
เสื้อสีอะไร
เออนั่นละสีส้มนะเล่นบอก
อา
สีสีอะไรครับแม่
นี่ไง บอเพิ่นว่าเอากระโปรงปิดไว้
ลี่ทำให้อยู่
อืม
อยู่
คุณวลี
เขาสนใจเสื้อ
เหรอ
จดให้
ใช่เขาสนใจเสื้อ
อ๋อ
ขายเสื้อไปเลย
เราก็กันกับพี่ตะวัน
ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ
มันจะวุ่นวายหลังประวันเพราะเราของเยอะ
วุ่นวายหน่อย โอ้
อาจารย์ผมจับตัวไหนระหว่างกันไป
ตัวนั้นแหละน่ะ
นี่ครับนี่ครับ
โอเค
เบอร์โทรครับ เบอร์โทร
โอ้โฮเป็นไง ดีกว่าเมืองทองอีกเนาะ
อ่ะระหว่างอ่ะอันนี้ก่อน
ขายดีกว่าอีกเนาะ ฮะ
ไม่คุณ
ระหว่างที่เพิ่งออก
อย่า
คุณนาทีเขาทำเหมือนกับคนขายผ้าตลาด
เชื่อผมระหว่างเฉยๆผมจัดการเอง
อ๋
มารับออเดอร์
จตุจักร
ออ้อ
มัน
ศูนย์หกห้า
มันเหมือนแน่เนี่ย
มันเหมือน
อืม
entertain เก่ง
หนึ่งสองสาม
อา
ส่วนเราไปยืนขายเงียบกิ๊บ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับแม่
เงียบเลยเหรอ
อืม
แล้วไปขายที่วัดหรือยังไง
โอเคครับขอบคุณมากครับแม่ครับ
ผ้าขาวม้าน้ำเงิน
ถึงเงียบขนาดนั้น
เงียบ
เออ เหรอ
ดีครับ เดี๋ยว
โอ
ไม่แน่
ผมโทรกลับนะครั้
ขายที่วัด
วันนี้ทะลุร้อยกล่อง
บใจเย็นๆนะครับพี่ครับ ใจเย็น
โอ้ย
อ๋อโอ้โ
พี่ครับใจเย็นๆนะครับ ผมเดี๋ยว
ไม่ได้หลับได้นอน
ฮเหรอไม่
โทรกลับนะครับเพราะว่ามีสายโทร
นะผม
ได้หลับได้นอนแล้ว
เข้ามา
เอาก็ยอม
เออ
นะตาค้าง
ทน
เพราะว่า
เออ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนคืออะไร
เออ ฮะ
กระโปรงดีครับกระโปรงก่อนครับเรา
กินกาแฟ
กินกาแฟ
ขายกระโปรงก่อนนะครับ
กินกาแฟเยอะ
กาแฟนอนไม่หลับ
แล้ว
ไปเนาะเออ
กินกาแฟแล้วเครียด
นอนไม่หลับ
เครียดนะไม่หลับ
มันดีดมันดีด
มันดี
เออ
เนี่ย
FC ครับเราขายกระโปรงก่อนนะครับเราแรกกระโปรงก่อน
ต้อง ต้องตบท้ายด้วยหัวเสือ
โอ้
เอาหัวเสือ
ครับ
นี่นะ
มาตบท้าย
ใจเย็นครับพี่ใจเย็น
เหรอ โอ้ ๆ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  ระวังนะโอ้โฮ
โอ้ขายดี
ฮะ ขายดีจนหมาจะกัด
ต้นมีเรื่องหมาเลยต้น
เออ ฮะ
จนหมากัด
โอ้ยยอมใจมากเลย
เออโอ้โฮ ขายดี
ขายดีจนหมากัด
ขายดีจน แล้วจะไปเหยียบขาเป๋มันด้วยนะ โอ้โฮงานเข้าอีกเออ
นะคะระวังจะนั่ง ซ่อนอยู่ข้างหลังเหนื่อยก็ต้องทน
นี่ไหนเราไปไป
ฉายามันไอ้เขี้ยวเงินด้วยนะเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะคุณก้อย
เหรอ
เออเพราะว่ากัดทีไรเสียเงิน
ขา
เดี๋ยว
ทุกที
โอ้ไอ้เกี้ยวเงิน
ยาวนะคะ รับออเดอร์เรื่อยๆนะคะ
ฮะ
สวัสดีครับแม่
สแกนได้เลยนะคะ
เออ
ของสปานนะคะ
อ่าสีอะไรแม่
กระโปรงสองตัว
สีอะไรแม่
ค่ะ เดี๋ยวบอกก็หวังให้
เอาให้ผมเลือกให้ใช่ไหมแม่
อา เลือกจัดไปเลย
เอาเข้มใช่ไหมเอาเข้มใช่ไหมแม่อ่ะเข้ม
โอ้โฮสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะครับเนาะนี่เลย
ป้าหวังครั้งหน้าเขียนหมายเลขติดให้
โอเค
FC หน่อยนะ
เบอร์โทรแม่
เขียนหมายเลขติดให้ FC หน่อยนะครั้งหน้า
เบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดหก
เออ
จ้า เพราะว่าเรายังไม่ได้ติด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช
ระวังเดี๋ยวระวังเดี๋ยวเดี๋ยว
่ค่ะโอเค
เตรียมมาท่าน
เบอร์อะไร
เดี๋ยวนี้
โอ้โฮ ไม่ทันเลยนะเนี่ย
เบอร์อะไรครับ
พรุ่งนี้ก็เย็บไม่ทันอีกเนี่ย
สะพาน
ดูแล้วเนี่ยนะ
ออเดอร์เรื่อยๆนะคะ
เตรียม
โอ้โฮ ออร์เดอร์เข้าโอ้โฮ
ได้นะคะ ค่ะ
อยากให้มีวันเว้นวัน
สามสาม
สักร้อยตัว
นะแบบเนี้ย อือ
ไม่
สองศูนย์
เพราะมันเย็บไม่ทัน
โอเคครับขอบคุณมากครับแม่ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะโอเคค่ะ
อื้อฮือ
ถ้ามีทุกวันก็
ฮัลโหลครับ
โอ้โฮมีทุกวันก็เพลิน
F ไม่ไม่ไม่มี F ไม่ถ้าถ้ามีทุกวันก็
คุณนาทีผอม
หอม
FC บอกโอ้ยเบื่อ
ผอม
อ๋อเบื่อแล้ว
แล้ว
ฮัลโหลครับ
เออ
ซื้อไม่ไหวแล้วมีตังค์ซื้อ
เราต้องเตรียมของมาเยอะกว่านี้
สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ
เนาะ
ค่ะ
ของต้องหลากหลายกว่านี้ อะไรก็ขายได้
ครับครับวางสายเลยครับ
อา
ได้ได้ได้
ใช่ไหม ไม่ใช่ขายแต่อันนี้
ครับวางสายเลยครับ
นะคะอยาก
อย่างเดียว
สายซ้อนกันมีพัน
รู้ความยาว add
เออ
กัน
ไลน์ถามป้า
ของคุณนาที
ฮัลโหลครับ
ได้นะคะ
สองชั่วโมงแล้วแกยังไม่
เหรอ
รอบอกเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่
ลงเลย เออปล่อยเลย
อ๋อปล่อยเลยเนาะ
นะคะ
ปล่อยเลย เอาจนหมดเบ็ด
โอ้โฮ เอาจนหมด
อืม
ชุดมัดย้อม
แบตเดียว
อะ
เบ็ดเหลืออยู่สามสิบกว่า
นี่นะครับเนาะ
บัดย้อมด้านหลังอ่ะ คุณนาทีน่ะ
ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้
เนี่ยสามห้า
ผ้ามัดย้อมเหลือเชื่อนี่ครับแม่ครับแม่
ก่อนนะครับกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องแดงชาแนลไว้ด้วยนะครับเนาะ
อุ้ย
นั่นละระวังล้ม
นี่นะครับการขายนะครับเนาะ
กระโปรงยาวมีครับแม่
วันนี้มีการเปิดตลาดนัดออนไลน์นะครับ
ยาวยันดาวอังคารเลยแม่
นี่นะครับ
ยาวเท่าไหร่ป้าหวัง
สวัสดีครับ